ราะฉะนั้นถ้างานที่ต้องใช้สมาธินะคะ ขอให้เลี่ยงช่วงเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ จริงๆช่วงเวลานี้ทุกคนสามารถที่จะงีบหลับได้นะคะ มีงานวิจัยนะคะจากสมาคมเวชศาสตร์การนอนหลับสหรัฐอเมริกา และองค์การ นาซา นะคะ เขาพบว่าการงีบหลับ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีในแต่ละวันจะช่วยเพิ่มสมาธิและเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ตื่นเช้านะคะ อาจจะรู้สึกง่วงได้ในช่วงเวลานี้เลย อย่ารู้สึกผิดกับการงีบหลับนะคะ เพราะสิ่งนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ หรือยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจัดบ้านจัดใจพอดแคสต์ ฟังสบายๆได้ความรู้เกี่ยวกับหลักจิตวิทยาการจัดบ้าน จัดบ้านยังไงให้มีความสุข อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เทคนิคจัดบ้านบริหารเวลาเพื่อหนึ่งวันที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ ครูณิฌามาพบกับทุกคนอีกแล้ว กับพอดแคสต์จัดบ้านจัดใจค่ะ สัปดาห์หน้าก็จะก้าวขึ้นสู่ปีใหม่พุทธศักราชใหม่อีกแล้วค่ะ วันนี้ครูก็เลยอยากจะมามอบของขวัญดีๆให้กับทุกคน ให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องของการบริหารเวลาตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะว่าในหนึ่งวันเนี่ยร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนอะไรบ้าง และเราควรทำกิจกรรมอะไรดีเพื่อให้เข้ากับนาฬิกาชีวิตของเราในแต่ละวัน รวมถึงการจัดระเบียบบ้าน เราก็สามารถที่จะแบ่งการจัดระเบียบบ้าน บริหารเวลาและทำกิจกรรมทุกอย่างได้ครบถ้วน และทำให้หนึ่งวันของเรามีประสิทธิภาพมากๆเลยล่ะค่ะ หลักการบริหารเวลาตามหลักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ครูอ่านมาจากหนังสือสมองแห่งความสำเร็จของนักจัดระเบียบความคิด แน่นอนว่าถ้าทุกคนเข้าใจศาสตร์ของนาฬิกาชีวิต จะสามารถเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ และจดจำและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับงานของคุณในวันนั้นๆได้เลยค่ะ ถ้าจะพูดถึงเวลาทองของสมอง เวลาทองของวันก็คงจะเป็นช่วงเวลาเช้าหลังจากที่เราทุกคนตื่นนอนค่ะ หลังตื่นนอน สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ช่วงเวลานี้ค่ะ ถ้าเราทำกิจกรรมอะไรเนี่ย มันก็จะสามารถกำหนดคุณภาพของชีวิตคุณในวันนั้นๆได้เลยค่ะ ว่าวันนั้นของคุณมีประสิทธิภาพยังไงบ้าง กิจกรรมที่ทำในช่วงเช้าหลังจากตื่นนอนค่ะ ควรจะเป็นกิจกรรมที่จะต้องจดจ่อใช้สมาธิค่อนข้างสูง เช่นในเรื่องของการวางแผนงาน การอ่านหนังสือ การทำสมาธิ การเขียน to do list การทบทวนชีวิต การเตรียมงาน รวมถึงการดูแลตัวเอง ดูแลร่างกายในยามเช้าค่ะ ในยามเช้ากิจกรรมที่ควรทำก็คือการออกไปรับแสงแดดยามเช้า ออกกำลังกายยามเช้า ออกไปวิ่ง หรือทำกิจกรรมโยคะเพื่อที่จะรับแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าค่ะ แสงแดดยามเช้าช่วยให้ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนินออกมา เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรามีความสงบสุข มีความสมดุลในชีวิต เสริมภูมิคุ้มกันและทำให้เรานอนหลับง่ายค่ะ รวมถึงแสงแดดก็ยังช่วยให้ร่างกายสร้างวิตามินดี ซึ่งมีผลต่อโครงสร้างของกระดูกและฟันด้วยค่ะ นอกจากนี้การยืดเส้นยืดสายหรือออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆยามเช้า ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น และอารมณ์ของเราแจ่มใสและเบิกบานค่ะ สิ่งที่ไม่แนะนำให้ทำยามเช้านะ นั่นก็คือการเปิดดูมือถือ เปิดดูข่าว การเช็คอีเมล เช็คข้อความ ช่องแชทไลน์ ถ้าเราต้องการที่จะควบคุมโชคชะตาชีวิตตัวเอง คุณต้องการให้ชีวิตของคุณเป็นแบบไหน ขอให้คุณกำหนดวางเงื่อนไข และใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการอยากที่จะเป็นค่ะ บางทีการดูข่าวหรือการติดตามข่าวสารสังคม ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำ แต่อาจจะไม่ใช่เวลายามเช้าค่ะ ขอให้ยามเช้าเป็นช่วงเวลาพลังงานบวกที่คุณจะให้สิ่งดีๆให้กับร่างกาย หนังสือที่คุณอยากจะอ่าน เป้าหมายชีวิตที่คุณต้องการอยากจะเป็น พัฒนาตัวเองไปในจุดนั้น หลังจากนั้นคุณจะมีเวลาช่วงก่อนที่คุณจะทานมื้อเที่ยง เป็นช่วงเวลาดีค่ะ ที่คุณจะมาลงมือจัดระเบียบบ้าน จัดระเบียบข้าวของ คุณสามารถแบ่งเวลาในแต่ละวันหรือในแต่ละสัปดาห์ วันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะจัดระเบียบบ้านตามหมวดหมู่ข้าวของแบบที่ครูสอนไปค่ะ สัปดาห์นี้อาจจะจัดระเบียบหมวดเสื้อผ้า สัปดาห์ถัดไปอาจจะจัดระเบียบหมวดหนังสือ สัปดาห์ถัดไปอาจจะจัดระเบียบหมวดเครื่องเขียน อุปกรณ์ในห้องน้ำ อุปกรณ์ในห้องครัว หมวดเบ็ดเตล็ดต่างๆ แพลนงานไปในแต่ละสัปดาห์ได้เลยค่ะ ช่วงเวลาเช้าก่อนมื้อเที่ยงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะมาจัดระเบียบบ้านค่ะ หลังจากนั้นเมื่อคุณทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้ว ขอให้คุณเดินย่อยค่ะ ใช้เวลาย่อยอาหารนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ลดความดัน แล้วก็ลดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ สุขภาพเราก็จะดีขึ้นด้วย รวมถึงเมื่อเราเดินย่อยนอกบ้านนะ เราอาจจะเห็นต้นไม้เขียวๆ หรือว่าเราเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเรา ก็จะทำให้เราได้ผ่อนคลายความเครียดไปในตัวได้ค่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ทานมื้อเที่ยงเยอะ คุณอาจจะรู้สึกหนังท้องตึงหนังตาหย่อนได้ ถ้าใครทำงานนั่งโต๊ะทำงาน ก็ขอให้ลุกไปเปลี่ยนสถานที่ทำงาน อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นห้องประชุม หรือว่าย้ายไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันก็จะช่วยให้ร่างกายตื่นตัว มีงานวิจัยจากสถาบันมิชิแกนนะคะ เขาแบ่งนักเรียนเป็นสองกลุ่ม เป็นนักเรียนที่จะต้องท่องคำศัพท์ เพื่อที่จะไปทดสอบการท่องศัพท์ กลุ่ม A เนี่ยหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเนี่ยก็ให้นักเรียนกลุ่ม A อยู่ในห้องเดิมค่ะ แล้วก็ท่องคำศัพท์ไป ส่วนกลุ่ม B เนี่ยให้นักเรียนเปลี่ยนสถานที่ค่ะ ปรากฏว่าผลการทดสอบนะคะ นักเรียนกลุ่ม B เนี่ยจำคำศัพท์ได้มากกว่านักเรียนกลุ่ม A ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นก็แสดงว่าการเปลี่ยนสถานที่ทำงานบ่อยๆเนี่ยก็ถือว่าช่วยเรื่องของสมอง การฟื้นฟูสมองและความทรงจำและเรื่องของสมาธิให้เราได้ด้วยค่ะ ได้อย่างแน่นอนค่ะ หรือถ้าใครไม่สามารถที่จะหาสถานที่ในการงีบหลับได้นะคะ ก็แนะนำให้หลับตาลงชั่วครู่ค่ะ เป็นการพักสายตานะคะ นั่งนิ่งๆแล้วก็หลับตาลง อยู่กับความเงียบ อยู่กับตัวเอง ก็จะช่วยให้คลื่นสมองของเราปรับสู่สภาวะอัลฟาทำให้เราสงบลงได้ค่ะ ถ้าใครไม่อยากจะงีบหลับ อยากจะได้สภาวะของคลื่นสมองอัลฟา ครูแนะนำให้มาจัดระเบียบบ้านค่ะ หลังจากที่คุณทานมื้อเที่ยงและย่อยอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว การจัดระเบียบบ้านในช่วงบ่ายก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ที่จะทำให้คุณได้พัก พักสมองผ่อนคลาย และก็ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ด้วยการจัดระเบียบบ้าน อยู่กับข้าวของ จัดระเบียบข้าวของด้วยความเงียบค่ะ สิ่งนี้ก็จะช่วยให้คลื่นสมองของเราปรับเข้าสู่สภาวะอัลฟาได้ด้วย หลังจากที่เราทำงานหรือว่ายุ่งวุ่นวายกับข่าวสารภายนอก ความวุ่นวายนั่นเองค่ะ ทำให้คลื่นสมองของเราเป็นคลื่นสมองเบต้า คลื่นสมองเบต้าเนี่ยทำให้ร่างกายเราเครียดนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ การพักสมองด้วยการมาจัดระเบียบบ้าน เป็นการปรับคลื่นสมองให้อยู่ในสภาวะคลื่นอัลฟาทำให้เราสงบและมีสมาธิมากขึ้น ผ่อนคลายความเครียดมากขึ้นค่ะ นอกจากจัดระเบียบบ้านแล้ว คุณสามารถทำความสะอาดบ้าน การทำงานบ้าน เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ ที่จะช่วยให้เราได้ออกกำลังกาย ได้เรียกเหงื่อ และช่วยกระตุ้นสมองกลีบหน้าที่เป็น working memory ค่ะ เสริมประสิทธิภาพการทำงาน หลังจากนั้นช่วงเวลาก่อนที่คุณจะเลิกงานนะคะ ประมาณ สี่โมง ห้าโมงเย็น คุณจะมีสมาธิขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ คุณจะเริ่มทำงานอย่างสนุกสนาน กระตือรือร้น บางคนอาจจะสนุกจนเลยเวลางานหรือกลับบ้านค่ำไปเลย ก็ขอให้ดูเวลาด้วยนะคะว่าเรามีกิจกรรมช่วงเวลาไหนบ้าง แล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกต้องค่ะ หลังจากที่คุณเลิกงานในช่วงเย็นแล้วนะคะ ช่วงเวลาค่ำๆสามารถที่จะทำกิจกรรมก่อนทานมื้อเย็นด้วยการออกกำลังกายช่วงเย็นได้ค่ะ เป็นการผ่อนคลายความเมื่อยล้าจากการทำงาน และไม่ควรออกกำลังกายช่วงใกล้เวลาเข้านอนนะคะ ก่อนเข้านอน สองชั่วโมงเนี่ย ให้เว้นว่างไว้เลยนะคะ ห้ามออกกำลังกายช่วงเวลานี้ เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การออกกำลังกายยังช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนอะซิทิลโคลีนค่ะ ตัวอะซิทิลโคลีนนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มจินตนาการให้กับเรา แล้วก็ช่วยเพิ่มสมาธิ แล้วก็การจดจ่อให้เราเนี่ยมีสมาธิกับการทำงานกับการใช้ชีวิตมากขึ้น และรวมถึงฮอร์โมนเซโรโทนินทำให้เราหลับสนิทหลับสบายขึ้นค่ะ และรวมถึงฮอร์โมนโดพามีนค่ะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มแรงจูงใจในการใช้ชีวิต และกิจกรรมช่วงเย็นก็ขอให้เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัว เป็นกิจกรรมที่สบายๆค่ะ ให้เวลากับตัวเองบ้าง อยากจะดูหนัง อยากจะฟังเพลง อยากจะอ่านหนังสือ ใช้เวลาช่วงนี้เพื่อตัวเองและเพื่อครอบครัวของเราได้เลยค่ะ และช่วงเวลาที่สำคัญอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือก่อนเข้านอนค่ะ เมื่อไหร่ที่เราฟังเสียงร่างกายนะคะ เราจะรู้ค่ะว่าเมื่อไหร่เราควรจะเข้านอนนะคะ อย่างครูเองเนี่ยตื่นตีห้าทุกเช้านะคะ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยประมาณสองทุ่มเนี่ยเราจะเริ่มเพลียละ เริ่มล้านะคะ หลังจากนั้นสามทุ่มเนี่ยต้องพร้อมเข้านอนนะ แล้วก็เกลือกกลิ้งอยู่บนที่นอนสักหนึ่งชั่วโมงนะ เราอ่านหนังสือเขียนบันทึก แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างก่อนนอน และประมาณสี่ทุ่มไม่เกินห้าทุ่มครูก็จะเข้านอนค่ะ ถ้าเราทำกิจกรรมเหล่านี้เป็นประจำสม่ำเสมอ ร่างกายเราก็จะจดจำช่วงเวลาชีวิตของเราได้ แล้วมันจะทำให้สุขภาพของเรามีสุขภาพที่ยืนยาวค่ะ เราใช้ชีวิตในแบบที่ฟังเสียงร่างกาย เราจะไม่ฝืน เวลาไหนง่วงเราก็จะนอน เวลาไหนที่ร่างกายเราพร้อมตื่น บางทีไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกค่ะ มันก็ตื่นเองโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นช่วงก่อนเข้านอนอยากให้ทุกคนได้จดบันทึก ใครยังไม่เคยเขียนบันทึกจดบันทึกค่ะ ลองทำดูค่ะ มันเป็นกิจกรรมที่ดีมาก มันทำให้เราได้ทบทวนตัวเอง แล้วก็ได้อยู่กับตัวเองจริงๆ จดบันทึกว่าวันนี้ทั้งวันเราทำอะไร ทำกิจกรรมอะไรบ้าง วันนี้เราอยากจะขอบคุณใครบ้าง อยากจะขอบคุณเหตุการณ์หรือเรื่องราวอะไรบ้าง ลองเขียนมาอย่างน้อยห้าข้อค่ะ ห้าคำขอบคุณที่เราอยากจะขอบคุณ วันนี้เราอยากจะชื่นชมตัวเองเรื่องอะไรบ้าง ก็ลองเขียนมาห้าข้อค่ะ ก่อนจะเข้านอนลองนึกถึงสิ่งที่ได้ทำลงไปในวันนี้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่ามีความภาคภูมิใจอะไรในตัวเองบ้าง ชื่นชมตัวเองค่ะ แล้วก็เขียนลงในบันทึกเนี่ยค่ะ และพรุ่งนี้เราวางแผนจะทำอะไร ก็ขอให้คุณเขียน to do list เอาไว้ค่ะ เป็นการกำหนดชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับใครที่อยู่ในระหว่างการจัดระเบียบบ้าน คุณก็สามารถเขียน to do list เกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบบ้านลงไปได้เลย ว่าพรุ่งนี้เราต้องจัดระเบียบบ้านหมวดไหนบ้าง ข้าวของหมวดไหน เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง หรือเราจะต้องติดต่อใคร เราจะต้องนำของไปทิ้งที่ไหน บริจาคข้าวของที่ไหนยังไง นี่ค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า และก็เขียน to do list ค่ะ เพื่อให้วันพรุ่งนี้มันเกิดผลลัพธ์ และเราได้ลงมือทำอย่างที่เราตั้งใจไว้ และก่อนนอนวันนี้ก็จะเป็นการจบวันที่มีประสิทธิภาพอย่างสูงที่สุดนั่นเองค่ะ และถ้าเราเข้าใจชีวิตของเราในทุกๆวันที่เราได้ตื่นขึ้นมา เราจะไม่เบื่อกับชีวิตเลย เพราะเราวางแผนการใช้ชีวิตของเราไว้แล้ว เราเลือกทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่เราปรารถนาที่จะทำ เราเลือกทำเพราะเรามีความสุขกับสิ่งนั้นจริงๆ และทุกครั้งที่เราทำสำเร็จก็ชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเอง วันดีๆ มีได้ในทุกๆวันค่ะ ขอให้สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนตัวเองใหม่ เปลี่ยนนิสัยใหม่ ไปในทุกๆวันทุกๆปี เมื่อคุณเปลี่ยนบ้าน บ้านก็จะเปลี่ยนคุณ และชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นหลังจากจัดบ้านค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ